คนคนไทยฆ่าตัวตายเยอะมากอืมนะอันนี้ก็ก็อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะ นะบางคนก็อ้างว่าเออไม่มีจะกินอดตายรัฐบาลไม่ดูแลบางคนก็บอกอ้าวปัญหาเดิมของเขาเรื่องหนี้เรื่องสินเราก็ไม่รู้อะไรจริงอะไรเท็จแต่ที่แน่ตอนนี้คนมันฆ่าตัวตายทุกวัน รัฐบาลจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับโควิดอย่าใส่ร้าย นักวิชาการพวกนี้มันเลวมันชั่วหรืออะไรแล้วแต่ก็ว่ากันไปแต่ว่าคนมันฆ่าตัวตายทุกวันรัฐบาลไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีหน้าที่รับผิดชอบต้องดูแล ต้องแก้ไข นะครับ ไม่ใช่ว่าคนฆ่าตัวตายก็ปล่อยมันไปแล้วก็ไม่ใช่มันเยอะมากคนฆ่าตัวตายเยอะ แต่ละวันคนฆ่าตัวตายส่วนใหญ่มาจากปัญหาหลายอย่างเช่นซึมเศร้ามีโรคประจำตัว นะครับอันที่สองก็หนี้สิน ก็ไม่มีจะกินนะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเกี่ยวกับตัวเองอีกส่วนหนึ่งก็มาจากรัฐบาลห้ามทำมาหากิน นะครับโดยรัฐบาลอ้างว่าป้องกันโรคเพราะนั้นก็หลายๆเรื่องรัฐบาลต้องแก้ไข ไม่ต้องไปแก้ตัว นะครับคนฆ่าตัวตายเยอะเราก็ต้องไปไงรับฟัง แสดงความเสียใจแล้วก็หาหนทางในการที่จะทำให้ให้คนฆ่าตัวตาย นะครับไม่ใช่มานั่งแก้ตัว ด่านักวิชาการนักวิชาเกินอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะเพราะเราเป็นรัฐบาลเราต้องแสดงความเสียใจ ที่คนในประเทศเราต้องฆ่าตัวตายทุกวันฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายนะครับ นะเราต้องแสดงความเสียใจไม่ใช่มาถึงเอ้ยนักวิชาการพวกนี้มันเป็นพวกนักวิชาการปลอม นักวิชาการสายฝ่ายค้าน ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างนี้อย่างอย่างนี้ไม่ work นะลุงตู่เชื่อผม ลุงตู่อย่าเป็นคนแนวนั้นเชื่อผมอย่าไปฟังลูกน้องเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เรื่องบางเรื่องเนี่ยนะเนี่ยตอนนี้คนกำลังลำบาก ลุงตู่ต้องให้กำลังใจทุกคน ใครฆ่าตัวตายลุงตู่ต้องเสียใจต้องห่วงใย <coughs> นะครับ ต้องห่วงใยนะ นะครับ กระทรวงการคลังคนไปรอที่กระทรวงการคลังอยากจะได้เงิน ห้าพัน บาท บางคนก็ไปกินยาอะไรฆ่าหญ้าอะไรฆ่าตัวตายบางคนก็ ไปนอน <coughs> นอนอยู่หน้ากระทรวงการคลัง นะครับอย่าไปคิดว่าเฮ้ยพวกนี้มันรับจ้างมา อย่าไปคิดนะ ให้มันรับจ้างมาเราก็ต้องดูแลครับมันคนไทยบางคนก็กินยาฆ่าหญ้าตายอย่างเงี้ยคงไม่ใช่ รับจ้างมานะ นะ นะครับหรือบางคนก็เป็นแม่ค้าวันนี้ไปดูนอนเนี่ยแล้วก็กระทรวงการคลังก็ปิดประตูไม่ให้เขาเข้า นักข่าวหลายสำนักโทรหาผมบอกอาจารย์ทำไมรัฐบาลเขาไม่บริหารความรู้สึกของประชาชนเลย นะปล่อยให้เขาเข้าไปนั่งข้างในจัดโต๊ะเก้าอี้น้ำเนิ้มไปนะ ไม่อยากคุยกับเขาไม่เป็นไรระดับผู้ใหญ่ก็เอา ข้าราชการระดับล่างไปนั่งคุยมีข้าวกล่องเกิ่งเลี้ยงเขาไอ้นี่ปิดประตูกระทรวงการคลังไม่ให้เขาเข้าอันเนี้ยดูตามข่าวนะเขาก็บอกว่ารัฐบาลน่าจะบริหารความรู้สึกของประชาชนอย่ามองคนเหล่านั้นเป็นพวก รับจ้างมานะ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 อย่าไปมองว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้รับจ้างมาด่ารัฐบาลไอ้พวกหน้าเก่าๆเคยใส่เสื้อแดงเสื้อส้ม พวกอนาคตใหม่เพื่อไทยอะไรเงี้ยโอ้โหแต่คิดแบบนี้บ้านเมืองก็นะเสียหายนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับฝากไว้อย่าไปมอง อย่าไปมองพวกเขาเหล่านั้นเป็นนะเป็นพวกเห็นต่างทางการเมืองเขาต้องเดือดร้อน นะถ้าเขาไม่เดือดร้อนก็คงจะไม่มายืนแหกปากอยู่หน้ากระทรวงการคลังหรอกมันไม่ได้อะไรห้าพันเอง นะครับ ลาสเวกัส ประธานาธิบดีให้ หนึ่งพัน เหรียญต่ออาทิตย์เออเมืองไทยก็ยังไม่ได้นะก็ได้เดือนละ ห้าพัน นะครับก็แสดงความเสียใจแล้วก็นะก็กระทรวงการคลังก็เปิดประตูไม่ใช่ใครก็มานอนอยู่บนถนนนี่มันดู ผมว่ามันดูทุเรศนะ มันสะท้อนรัฐบาลนะครับเขาจะเข้าไปเอะอะโวยวายแหกปากอะไรก็ไปหาโต๊ะเก้าอี้เขานั่งเอาข้าวกุ้งข้าวกล่องให้เขากิน ค่ะนะครับถึงแม้เขาจะเห็นต่างทางการเมืองอะไรก็คือประชาชนต้องเดือดร้อนนะฝากไว้ อาจารย์หัวเราะหน่อย <laughs> หัวเราะมันก็เยอะไหม อืม นะครับ ปลดโฆษกรัฐบาลแล้วก็เอาหมอทวีสินดีกว่าเยอะอืมใช่นะผมก็เห็นด้วย อยากจะได้โฆษกเป็นหมอก็ดีกว่าก็รูปหล่อด้วยนะพูดจาดี นะครับ อืม หลายๆคนก็บอกมาดึกอืมนะครับก็ ดึกแล้ว งานมันเยอะคดีความนั่งร่างฟ้องนั่งอะไรอะไรต่างๆเตรียมกระดงคดีปรึกษาหารือ นะครับวันนี้ก็มีคนมาปรึกษาคดีเยอะเรื่องหน้ากากอนามัยก็หลายหลายเรื่องอยู่ นะครับหลายหลายคดีอยู่นะอัจฉริยะเขาแนะนำมาก็มีหลายหลายคดีอยู่ นะครับ อืม ก็สวัสดีกันทั้งนั้นนะนะ เออ นะครับก็สบายๆกันนะครับพี่น้องนะครับ อืมวันนี้มีอะไรล่ะครับดูแล้วรัฐบาลเขามีอะไรกันดีกันบ้างนะอืมนะน้ำท่วมนะน้ำท่วมทั่วกรุงเทพตกมาปุ๊บก็ท่วมรัฐบาลก็ไม่มีปัญญาแก้ปัญหาผู้ว่าก็คงไม่มีปัญญาบอกว่าเป็นเหตุสุดวิสัย ท่วมทีไรน้ำก็เป็นไง ฝนตกปุ๊บท่วม หมดปัญญาไม่รู้จะทำไงประเทศเราเนี่ย ฝนตกปุ๊บท่วม เนี่ยบ้านผมอยู่รัชดาท่วมตลอดภาษีก็เสียนะผมเนี่ย น้ำท่วมไม่ทำยังไงนะมันน้ำท่วมก็ไปไหนมาไหนก็ลำบาก นะครับบ้านผมก็พยายามยกสูงยกสูงไปผมอยู่ซอยเสือใหญ่นอกจากจะซื้อบ้านซื้อที่จอดรถไว้ต้องไปซื้อคอนโดไว้ ปากซอยอีกเป็นประธานคอนโดด้วยผมเพื่อท่วมหมดก็ได้ไปอยู่คอนโดแทนนะนะครับก็ซื้อทั้งบ้านทั้งคอนโดทั้ง ที่จอดรถไปหมด นะครับเพราะว่าซอยเสือใหญ่รัชดาภิเษกเนี่ยโอ้โหมันใจกลางเมืองไงอยู่ตรงข้ามศาลเราเป็นทนายความไปไหนมาไหนก็สะดวก น้ำท่วมหมด นะกรุงเทพก็ไม่มีปัญญาแก้ปัญหา อืม อาจารย์มาตอนเคอร์ฟิวเลยครับคนเคอร์ฟิวก็สี่ทุ่มแล้วคนก็อยู่บ้านนั่งฟังอาจารย์เดชาทีวีไม่ต้องไปดูแล้วครับดูอาจารย์เดชาทีวีไม่มีอะไรน่าดู เดี๋ยวนี้คนดูทีวีก็น้อยลงอ่ะ นะนะสปอนเซอร์ก็น้อยคนดูก็น้อยลำบากนะ นะครับนะสบายสบาย อืม อืม รับจ้างด่าพอรับได้รับจ้างฆ่าตัวตายผมไม่เอาครับอืมเนี่ยเขาพูดดีนะเพราะนั้นคนที่ฆ่าตัวตายที่กระทรวงการคลังหรืออะไรนะไม่มีใครเรารับจ้างฆ่าตัวตาย รับจ้างด่าไปอย่าง อืม ตำรวจผูกคอตายไปถึงไหนแล้วก็เห็นเงียบ ส่วนใหญ่คดีความอย่างนี้ก็จะเงียบเงียบอยู่ นะ ติดแบล็คลิสต์มีอายุความไหมไม่มีนะครับ นะครับนะแต่ที่ผมทราบเนี่ยประมาณสักสองสามปีอะไรเขาก็จะเอาออกไป นะครับประมาณสามปี ก็ติดแบล็คลิสต์ก็เอาคนอื่นไปกู้แทนไม่มีอะไรเนี่ย ผัวติดแบล็คลิสต์ก็เอาเมียพี่ติดแบล็คลิสต์ก็เอา อะไรก็ว่ากันไป อืม อืมนะครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องวันนี้เขามีการจับหน้ากากกันที่ ราชบุรีดูข่าวไหมฮะ นะวันนี้มีคันข่าวดังเลยเห็นทีวีออกอะไรต่างนะ นะมีการจับหน้ากงหน้ากากกันที่จังหวัดราชบุรี นะดูข่าวไหม จับผู้หญิงคนนึงครับนะที่จังจังหวัดราชบุรี นะครับ กระทรวงพาณิชย์เขาก็ส่งคนไปเป็นสายลับแล้วก็ไปล่อซื้อ นะครับร้านนี้ก็ได้มีสายลับเขารายงานมาว่าแอบขายหน้ากากเกินราคา เนี่ยหน้าหน้ากากอนามัยที่เป็นสินค้าควบคุมร้านนี้แอบขายหน้ากากเกินราคารู้สึกว่าชิ้นละยี่สิบบาท เขาก็ส่งสายลับไปแล้วก็ไปล่อซื้อ นะจากคุณป้า เจ้าของร้านชำ นะ นะวิธีการล่อซื้อของของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาก็ นะก็เอาธนบัตรมาแล้วก็ถ่ายเอกสาร นะแล้วก็ไปลงประจำวันไว้หลังจากนั้นก็เอาธนบัตรเนี่ยไปล่อซื้อก็ล่อซื้อมา ได้จำนวนหนึ่งนะก็คือรู้สึกจะชิ้นละยี่สิบบาทเนี่ย ได้มาห้าชิ้นเนี่ยยี่สิบสี่ชิ้นหรือห้าชิ้นเลยนะ ประมาณเนี้ยประมาณคือเกินสี่บาทนะกฎหมายอ่าเกินสองบาทห้าสิบ ราคาที่ กรมการค้าภายในก็ควบคุมไว้นะพอซื้อได้ของกลางเรียบร้อยก็เรียกตำรวจมาสี่นาย แล้วก็เจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์อีกสองนายรวมเป็นหกนายก็เข้าทำการตรวจค้นจับกุม นะแบบเขาเรียกอะไรคาหนังคาเขา นะมีคนซุ่มดูอยู่พอได้ของกลางเสร็จจับเขาก็ ก็ก็มีการซื้อขายกันต่อหน้า ตำรวจนะตำรวจสี่นายก็แล้วก็มาก็จับค้นคุณป้า ปรากฏค้น นะค้นในกระเป๋าคาดเอวคุณป้าแก่ๆแล้วนะไม่พบธนบัตรของกลางไม่รู้คุณป้าไว้ไหน นะครับ นะครับคุณป้าก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรต่างนะ นะครับ นะหลังจากนั้นก็ต้องเอาคนที่ล่อซื้อมาเจอหน้าคุณป้าคุณป้าก็หน้าหน้าเปลี่ยนสีไปตอนหลังก็ยอมรับว่ามีการส่งมอบหน้ากากแต่คุณป้าก็ ต่อสู้คดีว่าอะไร ว่าเป็นการให้ไป นะฟังแล้วมันก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับอยู่ดีๆไม่ได้รู้จักกันมาเลยแล้วจะไปให้หน้ากากเขาตั้ง ตั้งหลายชิ้นเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมล่ะ <laughs> นะมันก็จะฟังไม่ขึ้นอ่ะ เอาว่ากันตรงๆอ่ะ มันก็จะฟังไม่ขึ้น นะอ่านะฮะ นะเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์กับตำรวจเขาก็เลยทำการค้นกระเป๋าคาดเอวคุณป้าก็อายุมากแล้ว นะ ค้นค้นก็ไม่เจอ พอไม่เจอปุ๊บก็ขอดูวงจรปิดคุณป้าไม่ยอมให้ดูนี่เจ้าที่เขาว่านะ นะไม่ไม่ยอมให้ดู นะครับ อืมนะครับเดี๋ยวก่อนนะ ล่อซื้อเดี๋ยวก่อนนะ อืมเดี๋ยวสักครู่นะครับ อืม ก็ก็ไม่ขอดูกล้องวงจรปิดไม่ให้อ้างว่าเสีย หลังจากนั้นก็มีลูกสงลูกสาวอะไรมานะ นะครับอ่าก็โต้เถียงกัน อะไรต่ออะไรต่างๆเยอะแยะ ประเด็นที่เขาโต้เถียงเขาบอกว่าเนี่ย นะก็บอกว่าไม่มีแล้วก็อ้อนวอนอยู่นั่นน่ะจนยอมขายยอมอะไรอ่ะเขาบอกว่าเป็นการล่อให้กระทำความผิดไม่ใช่การล่อซื้ออืมก็คือไม่ง่ายร้านนี้ก็เริ่มจะหัวหมอ นะครับนะว่าทำนองเหมือนว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะขายแต่ไปบังคับให้เขาขายไป ขยันขยออะไรทำนองเนี้ย อ่านะแล้วก็อ้าง คดีลิขสิทธิ์ Microsoft ในอดีตมาอะไรเงี้ย นะครับว่าเป็นการล่อกระทำความผิดเขาไม่ได้กระทำความผิดไปล่อกระทำความผิด นะครับแล้วก็หมายค้นก็ไม่มีอ่าหัวหมออ่านะครับไม่รู้ว่าเป็นสาวกเพจไหนก็ไม่รู้ อ้างว่า นะ หมายค้นก็ไม่มีหมายจับก็ไม่มีอยู่ดีมาค้นนะอันที่สองอันที่สามเป็นผู้หญิง แทนที่จะเอาผู้หญิงค้นดันเอาผู้ชายไปค้นนะแล้วก็ไอ้กระเป๋าคาดเอวเนี่ยอยู่บริเวณ ของสงวนของคุณป้าคุณป้าแกอายุมากแล้ว คาดเอวอะใกล้ของสงวนเนี่ย ล้วงไปล้วงมาเดี๋ยวอาจจะไปโดนของสงวนคุณป้าเข้าไปโอ้โหนะนี่คือข้อต่อสู้ของลูกสาวเขานะ นะครับ แล้วก็ คดีนี้ก็ไม่ได้ขายให้ไปเฉยๆไม่รู้จักกันนะให้ไปตั้งหลายชิ้นเลยนะมีฟังแล้วน่าเชื่อไหมนะ ไม่รู้จักกันนะ นะครับแล้วก็บอกว่าตำรวจ กับเจ้าหน้าที่พาณิชย์มาตั้งยี่สิบนาย นะความจริงมาแค่หกนายเอง นะครับนะอืม นะครับ อ้างตัวบทกฎหมายอะไรต่างๆว่าเนี่ยการกระทำดังกล่าวเป็นการละเมิดสิทธิสตรี ไปค้นบริเวณผ้าคาดเอวผู้หญิง ใกล้ของสงวนคุณป้าโอ้โหอายุเยอะแล้ว คนดีไม่ดีเดี๋ยวไปโดนของสงวนคุณป้าเข้าไปจะยุ่งอะไรทำนองนี้ นะเออนี่คือคือแนวเนี้ยข่าวเนี่ย เจ้าที่พาณิชย์ก็อ่า เนี่ยคุณป้าเนี่ยอายุหกสิบห้านะเขากลัวว่า เจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์กับตำรวจเนี่ยจะไปโดนของสงวนของคุณป้าคุณป้าอายุหกสิบห้าคิดดูอะนะ เนี่ยแต่คุณป้าสาวๆก็ไปอย่างคุณป้าแกอายุเอาด้วยความเคารพคุณป้าก็หกสิบห้าแล้ว นะนะครับอายุมากอ่ะ อืม นะครับ อืม นะครับแล้วก็ไปค้นกันกลางวันเนี่ยเนี่ยต่อสู้เนี่ยหลายอย่างนะ นะเออนี่ก็เรื่องราวนะครับ นะจับมาก็ตำรวจเขาแจ้งข้อหาก็ขาย หน้ากากอนามัย เกินราคาก็คุกสิครับเท่านั้นเองโทษหนัก เนี่ยปรากฏว่าเขามีของกลางอ่ะคุณป้าขายให้เขาเนี่ย ให้กับเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ทั้งหมด ห้าชิ้นราคาหนึ่งร้อยบาทเท่ากับชิ้นละ ยี่สิบบาทก็สบายไปของกลางชัดเจน เหตุเกิดในเวลากลางวันแสงสว่างเพียงพอ ผมดูติดตามข่าวแล้วคุณป้าไม่น่าจะรอดนะ เลยครับเห็นในข่าวก็มีพวก ทนายความอะไรต่างๆคนดังไปให้คำปรึกษาว่าโอ้เดี๋ยวจะฟ้องกลับตำรวจเลยโอ้ ผมว่านะ นะมันจะเลอะเทอะกันใหญ่แล้วผมดูเนี่ยดูจากข่าวดูจากข้อมูลทั้งสองฝ่ายทั้งคุณป้าแล้วก็ แล้วก็ของกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ของตำรวจเนี่ยผมดูตำรวจเขาทำถูกต้องหมดไม่มีอะไรผิดเลย การล่อซื้อแบบนี้มันไม่ใช่ล่อกระทำความผิด ล่อกระทำความผิดหมายถึงว่าอะไร เราไปเราเราไปซื้อหน้ากากอนามัยแล้วคุณป้าไม่มีคุณป้าไปหาซื้อที่อื่นมาให้ แบบนี้เขาเรียกว่าล่อกระทำความผิด นะคือตอนที่ไปล่อเขาไม่มีหน้ากากแต่ถ้าไอ้นี่เขาหน้ากากมีอยู่แล้วพร้อมพร้อมขาย นะเขาไปขอซื้อก็ขายเขาอันนี้จะรอดได้ไงเพราะคุณมีหน้ากากพร้อมขายอยู่แล้ว แล้วแล้วพอเขาล่อซื้อคุณก็ขายชิ้นละยี่สิบมันก็คุกเท่านั้นเลยสบายไปคุณป้า อย่าไปหลงเชื่อทนายความบางคน นะ พวกสายโจรทั้งหลายนะ แบบนี้คุณป้านี่ก็เต็มบาทาถ้าภาษาวัยรุ่นเขาเรียกเต็มเท้า นะจับได้เนี่ยคนล่อซื้อเข้ามายืนยันเหตุเกิดในเวลากลางวันช่วงบ่าย ของกลางก็อยู่กับเจ้าที่กระทรวงพาณิชย์ หลักฐานมันมัดแน่นอย่าไปหลงเชื่อ นะ นะทนายความนักกฎหมายบางคนมันยุให้ป้าสู้นะติดคุกตายป้ายอมรับสารภาพไปเถอะ นะครับหลักฐานมันชัด นะการล่อซื้อไม่ใช่ล่อกระทำความผิดเพราะว่าคุณป้ามีพร้อมจำหน่ายมีเจตนาจะขายอยู่แล้วรายงานสืบสวนก็มีไม่รอด อย่าไปหลงเชื่ออันที่สองการจับกุมแบบซึ่งหน้าไม่ต้องมีหมายจับ อย่าไปหลงเชื่อ พวกนักกฎหมายบางคนไปยุยงส่งเสริมติดคุกติดตารางหมด ติดคุกหมดกระทำความผิดซึ่งหน้าชัดเจนจับได้คาหนังคาเขาพร้อม พร้อมอะไรฮะพร้อมหน้ากากอนามัย จำนวนห้าชิ้นราคาร้อยบาทเกินราคาที่กระทรวงพาณิชย์ประกาศก็จบมันจะไปสู้อะไรอย่าไปเชื่อ นะจำคดีคุณป้าทุบรถได้ไหมป้าทุบรถ นะอันน่ะนะจับได้เนี่ยอ่าไอ้ป้าทุบรถมีหลักฐานมีคลิปหมดกำลังทุบรถเลยนะยังมีคนไปยุให้สู้สุดท้ายก็นะศาลจำคุกแต่รอการลงโทษแต่คดีป้าทุบรถจำได้ไหมฮะ เหมือนกันอย่าไปหลงเชื่อ แล้วสุดท้ายเนี่ยคนที่ต้องรับกรรมต้องมีมลทินต้องโดนศาลพิพากษาจำคุกและต้องรอการลงโทษคือใครคือลูกความแต่ทนายความเป็นไงได้เงิน นะครับก็ได้เงินไปใช้สบายนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเนี่ยเป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์เนี่ยต้องฉลาด เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ต้องกินข้าวหญ้าไม่เอาอืมนะครับเราไม่เอาเลย จะเชื่อจะเชื่ออะไรต่างต้องฟังความไม่ครบอันนี้ผมดูติดตามข่าวแล้วหาข้อมูลทั้ง ฝ่ายตำรวจฝ่ายกระทรวงพาณิชย์ฝ่ายป้าดูหมดครับ ตรวจสอบละเอียดแล้วไม่ได้ฟังข้างเดียวมาถึงก็แบบไงตัดสินเลยนะครับ นะครับชัดครับไม่รอด จับซึ่งหน้าไม่ต้องมีหมายจับไม่ต้องมีหมายค้นเราก็จับซึ่งหน้าเลยอ่ะ แล้วก็ร้านขายของชำคุณป้าถือเป็นที่สาธารณะ จะตรวจค้นจะจับได้อยู่แล้วมันไม่ใช่ที่ละโหฐาน ร้านค้าบุคคลทั่วไปเข้าไปได้เรียกว่าที่สาธารณะ ไม่ใช่ละโหฐานโหฐานก็ห้องนอน นะเข้าไปในห้องนอนอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องอาจจะต้องมีหมายค้นหมายจับอะไรว่าไปอันนี้เป็นที่สาธารณะ ไม่ใช่ละโหฐานเพราะนั้นไม่ต้องมีหมายค้นไม่ต้องมีหมายจับ เพราะทำผิดซึ่งหน้าจับได้เลย คนก็ค้นได้เลยที่สาธารณะไม่ต้องมีหมายค้น ตำรวจตั้งด่านอยู่มีรถขับผ่านมาตำรวจขอค้นตัวค้นรถทำได้อยู่แล้วถ้ามีเหตุอันควรสงสัย ว่ามีของที่มีไว้เป็นความผิดเช่นยาบ้า หรือมีทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดเช่นเงินธนบัตรล่อซื้อ ต้นฉบับที่เขาล่อซื้อหนึ่งร้อยบาท นะหรือมีสิ่งของที่จะใช้ในการกระทำความผิดอุปกรณ์งัดแงะปืนหรืออะไรต่างๆเลยว่าไป มันมีเหตุผล ตำรวจและกระทรวงพาณิชย์ทำถูกต้องอย่าไปเชื่อพวก ทนายที่มันยุให้สู้คดีอะไรต่างๆติดคุกครับ ลูกความติดคุกหมดทนายไปไงรวยเนี่ย แบบนี้เขาเรียกว่าสายโจรแล้วแบบนี้บอกเดี๋ยวจะฟ้องกลับตำรวจยกชุดแล้วโอ้ไม่มีนะ นะครับไปยุยงส่งเสริมให้เขาสู้กับตำรวจสู้กับเจ้าที่กระทรวงพาณิชย์หลักฐานนี่ชัดวงจรปิดก็ชัดตอนหลังเอามาเปิดชัดเลย นะมีสายลับไปล่อซื้อจริงอะไรจริงต่างๆนะเพียงแต่จับธนบัตรล่อซื้อไม่ได้นั่นเองสายลับเขาก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ยืนยันเวลาขึ้นศาลศาลก็เชื่อสายลับอยู่แล้วจบ นะครับป้ารับสารภาพเชื่ออย่าไปจ้างพวกทนายยุยงส่งเสริมเดี๋ยวนี้มีเยอะนะ ทะเลาะกับตำรวจทะเลาะกับเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ด้วยยุยงส่งเสริมให้สู้ติดคุก สู้ติดแน่ คือติดคุกแน่ๆแพ้ถ้าสู้ไปแล้วแพ้ก็ติดนาน แทนที่จะรับการลดโทษ รับสารภาพศาลท่านลงโทษพอประมาณก็รับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งนะ ก็จะห้าปีอาจจะเหลือสองปีครึ่งอะไรเงี้ย แทนที่จะอยู่ในคุกตั้งห้าปี สู้ติดแน่แพ้ติดนานรับสารภาพพอประมาณเชื่ออาจารย์อย่าไปสนใจโอ้ พวกบอกจะฟ้องกลับ โอ้พวกนี้ ไม่ไหวแล้วครับ ติดคุกทุกราย บางคนทะเลาะกันแค่ตำรวจจราจรยุให้สู้ให้สู้ติดคุกครับ โดนข้อหาฝ่าฝืนจราจรไม่พอดูหมิ่นเจ้าพนักงานไปอีก ขัดขวางกันไปอีกนะเอามาโพสต์เฟซบุ๊กติดคุกไปอีกห้าปีอีกโอ้โห แล้วเสร็จแล้วไอ้คนที่ยุยงส่งเสริมเนี่ยเป็นไง มันไม่ได้ติดคุกด้วยแล้วก็ไอ้นักกฎหมายทนายความที่มายุผู้สู้มันก็ไม่ติดคุกมันก็ได้ค่าทนายรวยไหม บางทีข้อหาแค่ปรับจราจรสู้ถึงศาลฎีกาสู้ไปทำไม มันเหมือนกับเพื่อความมัน นะคราวนี้มันเนี่ยเราตัวเราตัวเราไปเป็นจำเลยนะอย่าลืมนะ เวลาติดคุกเนี่ยมันไม่มันนะไอ้พวกเชียร์ก็เชียร์ไปติดคุกติดคุกติดคุกไปเราอย่าไปหลงเชื่อเชื่ออาจารย์เดชา นะ นะครับนี่ก็คดีนี้ก็ไล่เล่าให้ฟังว่าจะไปฟ้องกลับอะไรตำรวจหลักฐานชัด นะแล้วเนี่ยมาให้สัมภาษณ์ทีวีมาโพสต์เพ้ออะไรต่างๆตำรวจแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ก็เสียหายเดี๋ยวก็ฟ้องกลับ ดูหมิ่นเจ้าพนักงานก็คุกอีก หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเดี๋ยวก็คุกครับอย่าไปหลงเชื่อ เชื่ออาจารย์เดชาถ้าเป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ก็จะไม่ทำแบบนี้อย่าไปนั่น ที่นี่ไม่มีการยุยงส่งเสริมนะ ทำผิดก็สำนึกไวๆไม่ใช่ทำผิดไปไงแถ นะไปจ้างทนายพวกวิ่งเต้นล้มคดีอ้าวรู้จักอัยการรู้จักผู้พิพากษารู้จักตำรวจเอาเงินไปยัด นะเนี่ยเนี่ยอย่าไปยุ่งกับพวกสายโจร นะสายโจรนี่จะพูดถึงเรื่องวิ่งเต้นเส้นใหญ่ แต่ถ้าเกิดเป็นทนายที่เขาว่าความทั่วไปในประเทศไทยเนี่ย ที่สังกัดสภาทนายความเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องเนื้อหาพยานหลักฐานไปได้ไหมจับคาหนังคาเขาเนี่ยพร้อมยาเสพติดจับคาหนังคาเขาพร้อมหน้ากากอนามัยแล้วมันจะสู้ยังไงอะนะ มันชัดเจนมันจับเขาเรียกว่าจับคาหนังคาเขาเนี่ยว่านะ อืม นะครับ นะ